สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับเกม yggdra chronicle กันนะครับผมก็นี่เป็นเกมเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่เพิ่งเข้า Play Store มาเมื่อไม่นานนี้นะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำการเล่นแล้วนะครับบอกเลยว่าสนุกมากนะครับผมเกมเกมนี้นี่คือผมชอบมากเลยเกมสไตล์นี้นะครับผมเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับช่องของเราเนี่ยทำเกมกาชามามากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปิ้นคอนคอนซูบะเดสนีโกแบบหลายหลายเกมที่ผมเล่นมาก็จะเป็นเกมกาชาซะส่วนใหญ่เนาะก็มันจะเป็นเกมสไตล์นี้แหละนะครับผมผมแบบผมชอบอะไรอย่างนี้มากเลยนะครับก็ไหนๆก็มาคลิปแรกนะครับผมกับเกมเกมนี้ผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็จะมาเปิดกาชากันนะครับมาเดิมคลิปแรกเลยดีกว่าก็ผมเล่นตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเล่นเนื้อเรื่องไปอยู่ที่บทสามนะครับผมก็กำลังเล่นอยู่นะคืออีกอย่างหนึงก็คือไม่มีเวลาเล่น <laughs> ใช่เนื่องจากว่างานผมเยอะมากช่วงนี้ผมก็เลยจะพยายามเล่นให้เยอะที่สุดที่ทำได้เนาะแต่แบบก็ติดอยู่ตอนนี้ผมอยู่บทสี่ขีดหนึ่งแล้วซึ่งเคลียร์บทสามได้นะครับผมก็จะจะเล่นให้มันเยอะๆแล้วกันแต่แบบต้องแบ่งเวลาไปทำงานด้วยเนาะ <laughs> แม่งงานยุ่งมากในช่วงนี้นะครับผมก็มาตู้กาชานะครับผมจะเราจะเปิดกันจะเป็นตู้มือใหม่หนึ่งร้อยโลแรกนะครับแล้วก็จะมีตู้ที่เราจะเปิดกันในวันนี้นะครับผมจะเป็นตู้ rate up ตัวละครตัวหนึ่งนะ ซึ่งผมจำชื่อเธอไม่ได้เราจะเปิดหาเธอตัวนี้ครับนะครับผมกับเออร์ซูล่าเออร์ซูล่าเนี่ยเป็นตัวละครตีเวทนะครับผมซึ่งอีกแล้วนะครับเกมนี้มีสองสายนะครับสายตีกายภาพกับสายตีเวทเว้ยบอกเลยผมยังไงผมก็ main ทีมเวทยังไงยังไงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามนะครับทีมเวทผมชอบที่สุดแล้วนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยเราจะไปเปิดตู้นี้กันก่อนเลยนะครับผมอัญเชิญร้อยฟรีนะร้อยครั้งฟรีนะครับผมก็มา ดูซิว่าจะให้อะไรผมบ้างนะครับผมกับตู้มือใหม่นะครับ แปะ การันตีเหรอใช่ไหมแต่จะได้มากจะได้น้อยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม แหมแอนิเมชันเปิดกาชาเป็นโคตรดีเลยจริง อืม มันจะได้ตัวเดียวจริงมันจะได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าตู้นี้เนี่ยจะได้สามดาวตัวเดียวจริงๆหรือเปล่านะครับผมหรือได้มีโอกาสได้มากกว่านี้นะอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน อ่ะตัวใหม่นะครับผม ยังไงเดี๋ยวผมก็ได้ตัวเขาคนนี้มาแหละหนึ่งดาว <laughs> หนึ่งดาวอยู่ผมได้มาได้มายังไงมันก็ได้ง่ายอยู่แล้วนะครับผมหนึ่งดาวเนาะ โอ้ art art แม่ง art แต่ละตัวแม่งน่ารักมากเลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือเป็น live ทู ดี เนาะก็สามารถขยับได้อ่ะใครครับสามดาว
シャチンザラ商団シルビアだ。
ชีเวียแห่งสภาพันธ์บินลาสักอย่างหนึ่งโอ้
戦闘なら任せ。私がどんな敵でも滅してみせよう。
อู้ ซิเวียนะครับผมเอ้ยดูดีเฮ้ยทำไมดูดีจังอ่ะดูเธอคนนี้ดูดีมากเลยเนี่ยไม่ไม่ไม่กอด บันทึกผลลัพธ์ อันนี้คือบันทึกอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้เปิดเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เออมันเมื่อกี้มันมันบันทึกแล้วใช่ไหม เมื่อกี้บันทึกอย่างวะหรือหรืออ๋อโอเค มันน่าจะบันทึกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเปิดไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาเทียบกันนะครับผมว่าจะได้อะไรดีๆกว่านี้ไหมนะไม่รู้นะว่าสามดาวการันตีเนี่ยมันแค่การันตีตัวเดียวหรือเปล่านะครับผมในตู้กาชานะ แต่ก็ต้องอ่ะเปิดไปก่อนเปิดไปก่อนอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เรามีสิทธิ์ได้สามดาวเยอะกว่าหนึ่งตัวหรือเปล่านะครับผมตัวนี้ นั่นไงเอ้าไม่ไม่เอ้า นึกว่าการันตีสุดท้ายไม่ใช่เหรอ โอเค
戦慄の森、
อันนี้ดูเกลือกว่าตู้อันเมื่อกี้นะ
戦慄の森。
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเช็ค
僕はエマ。
ว่าดีไหมนะครับผมตัวอะไรเอ่ย
ユリアだ。
ยูเรีย
フォールボスクの領主だ。ここでは貴公の命令に従おう。
โอ้ โอ้
貴公の望みを聞こうか。
ดูดีนะเนี่ยยูเรียเป็นมีเขาด้วยนะเหมือนเป็นยักษ์โอนี้ไงไม่รู้เลย
バルキリーズ見習い。フォールボスク。
ข้ามเลยแล้วกันนะครับผมอ่า มันมันมันบันทึกยังไงวะ อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้คือ มันเอ่อ อ๋อโอเค อันนี้คืออันก่อนหน้า อืม อันนี้คืออันปัจจุบัน ผมว่า อันก่อนที่ผม <laughs> มันมันยังไงนะเลือกเลือกคืออะไรเดี๋ยวนะ อ๋อเลือกก็คือเลือกโอเคโอเคโอเคเข้าใจละผมเอาอันก่อนหน้านี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าอันก่อนหน้านี้ได้ได้ได้ส่งดาวเยอะกว่านะอันนี้ได้ส่งดาวแค่ตัวเดียวเองโอเคงั้นก็เปิดเปิดเปิดไปก่อนเอาเปิดเปิดไปเรื่อยๆรู้รู้ไปขั้นอีกแล้ว แบบมึนอยู่นิดนึงนะเมื่อกี้ จะขอสามดาวเยอะกว่านี้ได้ไหมอ่ะไม่รู้นะว่าสามดาวมันมีสิทธิ์ได้เยอะกว่าหนึ่งตัวหรือเปล่านะครับผมกับตู้มือใหม่ตู้นี้นะ เดี๋ยวก็จะรีไปเรื่อยๆแล้วกันเผื่อมันมีจะมีโลที่ดีกับโลที่ไม่ดีนะครับผม อืมอืม
僕はエマ。
สามดาวตัวตัวเดียวจริงเหรอ
の術だ。
คือจะบอกว่ามันการันตีแค่ตัวเดียวจริงๆใช่ไหมสามดาวตัวเนี้ย
悪しき
อืม
戦慄の森。
งั้นก็ต้องเลือกให้มันไม่รู้นะว่าใครเก่งไม่เก่งผมไม่เคยผมไม่เคยดู tier list ในเกมนี้เลยนะครับผมก็เลยไม่รู้นะแต่ดูที่ art ละกันผมตัดสินใจด้วย art นี่แหละว่าตัวไหนสวยกูเอาเลยจบๆนะครับผม
ナーシャ。
อานาจานะครับอืม
サビンザラ商団の参謀担当だよ。激しい戦闘とかは本業じゃないけど、作戦指揮ならお任せあれ。
โอ้ เหมือนเป็นสายเวทเหมือนกันนะใช้คาถานะครับผมนาจาก็ไปไปไปต่อแล้วกันผมไม่ค่อยอืมยังยังไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่แต่เมื่อกี้ multi แรกนี่คือกูกูได้แล้ว multi แรกนี่คือผมเอาบอกเลยเก่งไม่เก่งไม่รู้กูเอาชัวร์อย่างแรกเลย <laughs> โอเคมีสามดาวกี่ตัวครับตัวเดียวใช่ไหม ตัวเดียวอีกแล้วนะครับผมแต่
ラウダです。
สองดาวไม่ได้ยากงั้นเลยเหรออ่ะดูสามดาวกันดีกว่านะครับผมว่าใคร
戦慄の森に仕える
นายูตะนะครับ
ナユタと申します。
อืม
本日よりあなたの身の回りのお世話をさせていただきます。
หุย สาวจิ้งจอกโอ้ว้าวนายุตะ ดูดีจังอะ แต่แบบมันยังสู้มันยังสู้ตัวแรกไม่ได้เว้ย multi แรกตัวเนี้ยนี่เนี่ยเนี่ยซิลเวียเนี่ยโอ้ผมมองว่าโอ้ยซิลเวียมันดูดีกว่าเยอะเลยอะไม่กอดจริงๆนายุตะมันยัง มัน มันยังนิดนึงยังยังสู้ซิลผมมองว่าซิลเวียมันมันดีกว่าเยอะเลยนะเนี่ยแค่แค่ตัดสินตัดสินใจจาก art อะเอาจริงกูไม่ไม่ไม่ได้มองอะไรแล้ว art สวยไม่สวยดูแค่นั้นพอส่วนเรื่อง tier list เข้ามากันทีหลังนะครับผมก็ แม่งตัดสินใจแค่นี้แหละเกมนี้ไม่ไม่มีอะไรมากเลย จะมีสิทธิ์ได้สามดาวเยอะกว่าหนึ่งตัวไหมอ่ะ อยากเห็นนะจริงๆสามดาวมากกว่าหนึ่งตัว อันนี้สองดาวสามตัวนะโอเคสองดาวเยอะอยู่
ポールボック所属アンドレア。
ซานเดเรีย
魔法とエーテル工学の研究のためにしばしあなた方と行動を共にさせていただきます。
โอ้ โว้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 โอ้โอ้ โอ้ดูดีดูดีแล้วเนี่ย ขออ่าน skill หน่อยแล้วกันนะครับผมเป้าหมายเดียวนะครับน้ำแข็งกัด สร้างความเสียหายอ่าฮะ ถูกพิษฮะโดน damage พิษอีกอ่านี่ ulti เผาไหม้ อืม ตัวนี้เป็นสาย debuff นะครับผมเดี๋ยวขอเช็คแป๊บนึงนะเนี่ยซิลเวีย ฟื้นฟูลด debuff debuff debuffer โอ้ debuffer สอง skill เลยนี่หว่าลดฟื้นฟูสองทีล้าง debuff โอ้ ดูดี เป็นตัวละคร debuff นะครับผมลบ buff heal ศัตรูแล้วก็เป็นตัวละครลบ buff ให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับผม แล้วก็สะท้อนความเสียหาย เอ้ยซิลเวียดูดีนะเนี่ยผมมองว่าซิลเวียโคตรดีนะเนี่ยคือทำให้ศัตรู heal ไม่ได้เนี่ยคือตัด heal ถือว่าดีดีผมมองว่าตัด heal ดีกว่านะเอาจริงป่ะอ่ะอย่าเปิดไปต่อเปิดเปิดต่อเปิดต่อเอ้ยผมยังผมยังให้ซิลเวียดีว่ะเอาจริงๆซิลเวียดูดีนะครับผมตัดตัด heal ไปไปกันต่อเปิดไปเรื่อยๆเลยจังหวะเนี้ย จะได้สามดาวกี่ตัวอยากรู้ว่าถ้ามันได้สองตัวขึ้นไปนี่คือผมเอานะเว้ย โอเคตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับผม แล้วนี่ใคร
先日の
นางินะครับ
あまり私に関わらない。
โอ้ซากุระมาอีกแล้วนะ
影の
อู้นินจาเหรอ
慣れ合いは不要だ。
โอ้ใส่หน้ากากด้วยว่ะ ดูเท่เนี่ย ชีดูดีว่ะอันนี้ดูดีจริงอ่าน skill หน่อยแล้วกันนะครับผม skill แรกเป้าหมายเดี่ยวสร้างความเสียหายปกติอ้าวทำไมมันง่อยๆจังอะ skill สองเพิ่มโจมตี อำพรางไม่ตกเป็นเป้าหมายเนาะอำพราง ใช่ เฮ้ยดูดีดูดีดูดี สร้างความเสียหายแนวตั้งนะครับอืม ความเสียหายของเราเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าถ้า โอ้ถ้าสมมติ ulti ฆ่าไม่ได้ก็คือลบพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงลด เอช พี สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ แหมยังไงผมยังให้ซีเวียสูงกว่ายังไงผมมองว่าซีเวียตัดคิวมันยังดูดีกว่าเยอะเลยอะ สองดาวสี่ตัวเอาว่า
ソニアよ。聖域魔術部。
เออร์ซูล่า
そう。
เออร์ซูล่าเหรอ
人を呪いたくなったらいつでも相談してちょうだい。
อ้าว ตัวที่เรากำลังจะไปเปิดกาชาเลยนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือตัวละครที่เราจะไปเปิดกาชาเลยเลยนี่หว่านะครับผมเมื่อกี้ผมกำลังจะเปิดในคลิปนี้แล้วนะเดี๋ยวผมจะใช้เพชรเปิดเนาะเพราะว่าผมอยากได้เธอเพราะว่าเธอเป็นตัวละครตีเวทนะครับผมและก็สามารถเนี่ยเรียกว่าไงดี อ่าได้รับโล่ให้ตัวเองนะครับผมแล้วก็เนี่ยมันแบบ <laughs> มันเป็นตัวละครที่ดีมากคือเป็นตัวละครแท้งที่มอบโล่ให้ได้นะครับผมแล้วแบบ มันมันดีผมเลยอยากได้แต่ยัง rate up ไงตอนนี้เรายังมีเวลาฟาร์มเพชรมาเปิดหาเออร์ซูล่าได้นะครับผมยังไงเดี๋ยวเราไงเราก็เปิดในคลิปนี้แหละในคลิปนี้จะเปิดหาเอาซิลเวียดีกว่า ไปกันต่อไปกันต่อ อืม โอ้โห ไม่มีสองดาวเลยเหรอ ข้ามไปสามดาวเลยแล้วกันนะครับ
先日
โอ้นางหงิเหมือนเดิมเลยเว้ยไปไปกันต่อ อ่ะเดี๋ยวรีบรีบ speedrun เลยแล้วกันนะครับผมรีบรีบเปิด หนึ่งตัวโอเคแสดงว่าสามดาวเราไม่มีสิทธิ์ได้มากกว่าหนึ่งตัวใช่ไหมตัวเนี้ย
シャリンザラ少女。
อ่าอาพิสนะครับผมหอกแข่งซานิดโอ้
アピスよ。美しい私と巡り会えるなんて、とんだ幸運の持ち主ね。
โอ้ดูดีเวอร์โอ้ my god ว้าว อาพิสนะครับ เฮ้ยดูดีอ่ะ อ่าความเสียหายที่ได้รับเพิ่มเติมความเสียหายที่ได้รับเพิ่ม debuff debuff ทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายเพิ่มเติมว้าว อืมความหลงไหลนะครับแล้วความเสียหายเพิ่มเติมด้วยโอเคเนี่ย เป็นตัวละครที่ทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นนะครับผมเอ้ยดูดีเหมือนกัน แต่ <laughs> แต่ผมยังมองว่ายังไงยังไงผมก็อยากได้เนี่ยซิลเวียเนี่ยซิลเวียดูดีมากอ่ะคือยังไงผมก็จะเอาซิลเวียไว้จังหวะเนี้ยจังหวะนี้คือ เอาซิลเวียนี่คือกูจบแล้วเนี่ยเอาจริงว่าแต่อยากรู้ไงว่ามันสามดาวมันได้แค่หนึ่งตัวจริงเหรอตัวเนี้ย มันมันมีสิทธิ์ได้มากกว่านี้ไหมแต่มันก็ไม่ไม่ดูดูดูท่าจากเกลือมากเลยนะเกมนี้
聖域魔術
เออซูล่าออกบ่อยจังอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดหาตู้ของเธอไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเปิดได้แหแต่แบบยังไม่ต้องออกตอนนี้ได้ไหมเนี่ยไปออกตอนที่ผมเปิดตู้เธอจะดีกว่านะเอาจริงปะ
ウルス。
อืม
悪しき
สามดาวตัวเดียวอีกแล้วนะครับอันนี้ตัวใหม่ด้วยโอเคมา
先日の
โอ้นางงี นางงีออกบ่อยนะ เริ่มบ่อยแล้วนะ แต่ดูสิซิลเวียซิลเวียผมยังไม่ซ้ำเลยนะเว้ยจังหวะนี้ซิลเวียคือยังไม่ซ้ำเลยนะครับผม
リサ・フォン・ソロン。
ลิซ่าฟอนโซลอน
一応ポールボスク所属よ。
โอ้เวลลินนะครับผม
リ
เก่งไหมอ่ะ สุ่มเพิ่มพลังงานเพิ่มอ๋อก็คือทำให้ skill ฝั่ง skill ของเพื่อนเนี่ย ได้ ได้ได้เพิ่มหนึ่งหน่วยโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจอ่า อืมสายสาย buff เลยนี่หว่า เพิ่มความต้านทานคีโอ้โหนี่มัน support support เพื่อนโดยเฉพาะทำให้เพื่อนเนี่ยได้ใช้อาการ skill level สูงขึ้นนะครับผมแล้วก็ยังมีเพิ่มโอ้นี่นี่ support เต็มตัวเลยนี่หว่า โอเค เฮ้ยเกมนี้มันน่าสนใจขึ้นเยอะเลยว่ะแม่งแต่ละตัวมันทำงานแบบแต่ละตัวมันมี skill เป็นของตัวเองแล้วมันแต่ละ skill มันก็เป็นของแบบ skill มันไม่ซ้ำใครอ่ะเออเฮ้ยดูดีนะเนี่ย
イスカです。
อิสกานะครับผม
シャビン山商団のご主人様。
อัสกาปะ โอ้เงินเต็มเลยเว้ย
商談を束ねて運営しているものといえばわかるでしょうか。
โอ้ โอ้
これから
ลูกกูด
よろしくお願いしますね。
อิสกานะครับผม อ่าตีแรงมาก skill แรก เสียเลือดอ่ามีมีติด bleed อันเนี้ยเหนือกว่า เลือดถ้าเลือดอิสกาเยอะจะตีแรงโคตรโอเคเข้าใจง่ายๆมาก mechanic ไม่ไม่ยากเลยแต่ แต่ผมนั่นแหละยังไงก็ซิลเวีย เอาซิลเวียแหละดูดีดูซิลเวียมาดูดีมาก look good ไปกันต่อ สงสัยสามดาวมันจะมีแค่ตัวเดียวจริงๆไหมนะตัวเนี้ย
ローズマリー学院、聖ローズマリー学
เมอร์วินนะครับผมผู้ดูแลหอสมุดโรงเรียนเวทมนต์
図書館管理人のメイビスです。
อเมวิส
すみません。お話しするのはあまり得意じゃなくて。
โอ้ เหมือนผู้ดูแลหอหอสมุดเลยนะเนี่ยเมอร์วิส อ่าเพิ่มหลอด ulti support นะครับผมลบ buff โอเค debuff ได้ ติดชาโอเค debuffer อืม ก็เริ่มรู้แล้วว่าตัวละครแต่ตัวทำอะไรได้บ้างนะครับผม เดี๋ยวหรือผมไปเอาไอ้นี่ดีวะซิลเวียจบๆไปเลยวะจะได้ไม่ต้องเปิดหาแล้ว
先日の
นางนางงีบ่อยมากนางงีบ่อยแล้วนะรู้เลยว่าแม่งออกบ่อยแค่ไหนนะจังหวะเนี้ยแสดงว่าเป็นตัวละครที่คนเขาไม่ชอบคนเขาไม่เอากันใช่ไหม ซิลเวียผมยังไม่ซ้ำเลยนะเว้ย โอ้โหแล้ว
悪しきイスカです。
โอเคอิสกา
シャビン。
จริงตอนเนี้ยซิลเวียผมยังไม่ซ้ำเลยอ่ะตัวอื่นไม่มันเริ่มซ้ำกันแล้วนะเริ่มออกซ้ำกันเยอะแล้วนะ
我はドラゴ
เอามาดาโกนิก้า
聖ローズマリー学院の生徒。
ชื่ออย่างกับมังกร
部には所属していないがな。
อู้ ไม่ได้แย่นะเนี่ยอาร์ตดูดีจังอะ ดาโกนิก้านะครับผมโอ้ดูดี เช็คเลย skill ทำอะไรได้ อ่าความเสียหายที่ได้รับเพิ่มขึ้น debuff ศัตรู debuff อ่า เพิ่มความเสียหายสถานะผิดปกติเพิ่มความเสียหายของสถานะที่ปกติ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง turn เหรอฮะ นี่มันทีมทีมทีมสายสถานะที่ปกติเลยนี่หว่า พลังจิตเพิ่มขึ้น โอ้ อุ้ยดูดีจังอะ ดาโกนิก้าดูดีมากนะครับผม เอ้ย โอ้ my god โอ้ my god สายติดดาโอ้โห โอ้โหแรงนะเนี่ยเอาจริงปะ สถานะมีเสียเลือดติดพิษเผาไหม้แล้วก็น้ำแข็งกัดมีสี่เป็นทีม เรียกว่าเป็นทีมสายติดติดสถานะผิดปกติเลยนะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยดูดีนะเนี่ย แต่เอามาแทนซิเวียเอามาแทนซิเวียได้เลยนะเนี่ยเอาปะ ซิเวียผมมันก็เป็นแค่ตัวละครแบบลดลบฟื้นฟูอะดิ แบบลบฟื้นฟูเนี่ยลบฟื้นฟูหกสิบลบฟื้นฟูสี่สิบ แล้วก็ล้าง debuff สองเป็นเป็นอันนี้เป็น support เฉยๆแต่โอเค อืม ดาโกนิก้าก็ดีนะเนี่ยดูดูจากสภาพแล้วผมมองว่าดาโกนิก้าดูดีมากเลยอะ จริงๆนะ แต่อันนี้ก็ดูดีเปล่าวะซิเวียเพราะว่า skill สองมันตีหมูตีหมูและอย่างหนึ่งก็คือทุกตัวฝั่งฝั่งตรงข้ามแม่งลบฟื้นฟูสี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะเป็นเวลาสอง turn อะคิดดูแม่งโหดมากเลยนะเว้ยซิเวียมันมันตัดฮิวอ่ะมันตัดฮิวได้โหดมากอ่ะแต่ดาโกนิก้าแม่งก็เป็นตัวละครแบบตัวละคร debuff ได้โหดมากเหมือนกันอ่ะเป็นตัวละครเล่นสายสถานะปกติโคตรโหดอ่ะคิดดูตัวนี้สถานะปกติเล่นเล่นโคตรดีแต่แบบ อ่ะเอาซีเวียแล้วกันผมว่ามองว่า value ซีเวียมันยังเยอะกว่านะครับผมโอเคโอ้โห เฮ้ยตัวละครมันน่ามันน่าเปิดหามากเลยนะแต่ละตัวถามจริง
ソニアよ。
แต่ให้เราเลือกแค่หนึ่งโอ้โห
戦
นางงีมาอีกแล้ว นางงีออกบ่อยมากนะครับ ออกคนอื่นบ้างเถอะจริงๆ อือหือ
政治
โอเคเออร์ซูล่าบ่อยแล้วเริ่มบ่อยแล้วเออร์ซูล่าเริ่มออกบ่อยแล้วนะครับผมแสดงว่ามันออกง่ายใช่ไหมถ้าผมไม่เปิดตู้แล้วของเธอคือมันจะออกง่ายอย่างนี้หรือเปล่าวะอันนี้อยากรู้จริงๆ โอ้โหเออร์ซูล่าออกรัวๆออกแบบ <laughs> ตู้ rate up แม่งไม่ไม่ไม่เห็นฝุ่นเลยถ้าออกอย่างเงี้ย
シャリンザラ
โอเค
シャ
งั้นผมเอาเลยละกันนะครับผมผมไม่อยากเปิดละอีกเปิดอ่ะอีกสักที multi หนึ่งแล้วกันแถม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  ผมเดี๋ยวผมจะเลือกแล้วผมผมมองว่ามันเริ่มซ้ำแล้วนะครับผมมันเริ่มไม่มีตัวละครที่ผมรู้สึกว่ามันน่าน่าเอาแล้วล่ะ
ポールボ
อ่าโอเค
サンドレ
จบแล้วกันนะครับผมผมเอานี่แหละ นี่ซิลเวียผมเลือกเลย เลือกนะครับผมเลือกซิลเวียอันนี้ ยืนยัน ไป
何困ったことがあったら。
นี่ ผมผมว่าตัวละครตัดฮิวในเกมนี้เนี่ยอาจจะมีเธอแค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้นะครับผมแล้วแบบมันตัดฮิวแรงมากด้วยไง
また
ไม่ใช่ตัดตัดตัดธรรมดานะตัดโคตรแบบตัดตัดโหดมากอะอัพเลยแล้วกันนะครับผม อ่าโอเคของอัพหมดเนาะเดี๋ยวไปฟาร์มของให้เดี๋ยวไปใส่ให้แต่ เดี๋ยวในคลิปนี้เธอไม่ใช่ main หลักของเรานะครับผมเราจะไปเปิดหาเออร์ซูล่ากันนะครับนั่นคือเป้าหมายของเราในคลิปนี้เนาะ
今度のいたずらは何にしよっかな。
เรามีเพชรทั้งหมดอ่า ห้าพันห้าร้อย เพชรเนาะเดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่า
まみれ。
การันตีเกมนี้อยู่ที่ แปดพัน เพชรนะครับซึ่งการันตีออกง่ายมากง่ายมากจริงๆตู้หมดวันที่สามสิบเอ็ดผมยังมีเวลาฟาร์มอยู่นะครับผมแต่ผมก็อยากได้เออร์ซูล่าเนาะยังไงผมก็น่าจะทันยังไงผมก็น่าจะเก็บเพชรทันเปิดหาเออร์ซูล่าไว้ท่านผู้ชมอ่ะไปงั้นมาเปิดหากันเลยดีกว่านะครับผมกับสี่ multi ในคลิปนี้เนาะกับเออร์ซูล่านะครับผม จะออกง่ายเหมือนที่ ไอเปิดฟรีร้อย roll เมื่อกี้หรือเปล่าอยากรู้จริงๆ ฟ้า ฟ้า ไม่ต้องลุ้นเลยกูเห็นฟ้าแล้วกูจบแล้วป้าน่ะถาม เมื่อกี้กูเห็นฟ้าแล้วคือ ฟ้า กูเห็นฟ้าคือฟ้าเลยเออว่ะลืมเช็คอย่างหนึ่งนะครับผมว่าอัตราออก rate rate กาชาเกมนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่ลืมเช็คเลย
僕はエマ。
เช็คแป๊บอันนี้ลืมดู อัตราได้รับนะครับผม ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ หน้าตู้ rate เหมือนปิ้นคอนเลยด้วยว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เชียด rate เหมือนปิ้นคอนเป๊ะเลย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สามดาวเกมนี้นะครับโอกาสออก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ หน้าตู้ โอเค rate กาชาอย่างนี้แม่งบัวไค บัวไคปิ้นคอนเป๊ะเลยแม่งเหมือนกันเป๊ะ <laughs> rate กาชานรกอย่างนี้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ยังเปิดหาอยู่ดีนะครับผมไป multi ที่สองนะครับผมท่านผู้ชมลุย ลุงนะขอลุง ฟ้า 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 มันมันฟ้าดิโถ่เอ้ย แต่แอนิเมชันเกมนี้ทำดีนะครับผมทำทำออกมาได้สวยงามมากเลยนะแบบมันลื่นไหลดีนะครับผมไม่ได้แย่เลย
ハルルだ。ソニーバルキリ。
โอ้โห ไปกันต่อนะครับผม multi ที่สามนะครับ มันฟ้าอยู่มันมันฟ้าเหลือเกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์ออกยากแหละกูเข้าใจใช่กูรู้แหละหนึ่งเปอร์เซ็นต์ออกยากนะครับมา มาวะ มันมาเออร์ซูล่านะเว้ยต้องมาแล้วลุงอย่างนี้เออร์ซูล่าต้องใช่นะครับผมแล้วเราจะ happy มากๆเลยนะครับในคลิปนี้ ตัวที่สามเนาะ มาลุ้นกันนะครับว่าใช่หรือเปล่านะกับเออร์ซูล่า
おもり
เออร์ซูล่า
イスカです。
เอาไม่ใช่ว่ะ
初日から商談の
อิสกาเฉย
様に代わり、
ก็เป็นอิสกาซะอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่าเท่าที่ผมดู
商談を束ねて言えばわかるでしょうか。
ดู skill อิสกาเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นตัวละคร damage
これからよろしくお願いします。
ที่ดีหนึ่งตัวละครเลยนะครับผมก็เนี่ยมันมัน damage ใช่ไหมล่ะเนี่ยตีโคตรแรงตีแรงไม่พอยังมีติดติด bleed อีกต่างหากนะครับผมแล้วก็นี่ตีหมู่อีกเออก็ก็ไม่ได้แย่ damage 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 หมู่นะครับ damage เดียวก็ได้ด้วยอ่ะ multi ที่สี่นะครับผมแต่ได้ได้เออร์ซูล่าว่ะอืมแต่แม่งเอ้ยแม่งเกลือเมื่อกี้ ฟ้าโอ้โห หลุด rate ได้ยังไงก็ไม่รู้โอกาสออกหลุด rate ในเกมนี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ กูยังหลุด rate ได้คิดดูแล้วกัน ศูนย์จุดหก ไม่ออก ภาพจำมันยังคุ้นๆนะเหมือนกูเล่นบูอาคายอยู่เลยยังไงก็ไม่รู้นั่นนะ เหมือนกูเล่นเป็นคอนเลยที่แบบแม่งหลุด rate บ่อยๆอย่างนี้นะครับผมก็โอเค เรียบร้อยนะครับผมหมดทุกอย่างแล้วนะครับอ่ะไป
ベルゲン島は
ก็ เรียบร้อยนะครับคลิปวันนี้แหละในคลิปนี้นะครับผมก็ไม่ได้เออร์ซูล่าแต่ได้อิสกาแล้วก็ได้ตัวละครของซีเวียมาตอนตอนนี้เนี่ยของอัพตัวละครผมหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มของก่อนแล้วก็ฟาร์มน่าจะฟาร์มใช้เวลาฟาร์มค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ
私にとって
แล้วก็มีระบบสายใยต้นไม้เนี่ยสายสัมพันธ์นะครับผมถือว่าดีเลยระบบนี้ผมชอบมากมันเพิ่มค่าพลังได้เยอะนะครับผม อืม อ่ะหมดแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้ กดกด กดกด ยังเหลืออีกเหรอเหลืออะไรอ่ะอ๋อปึ๊บปั๊บ อืม เราเพิ่มดาวได้ไหมเช็คเลยแล้วกันนะครับผมเลื่อนขั้น โอ้โหอย่าบอกนะว่าไอ้ที่เราเปิดกระชับเมื่อกี้นี่คือหนึ่งเศษซ้ำหนึ่งตัวหนึ่งดาวหนึ่งเศษเหรอโอ้ my god หนึ่งซ้ำหนึ่งตัวหนึ่งดาวหนึ่งเศษเหลือเชื่อมาก เฮ้ย โอ้โห
さあ、訓練の
อันนี้
商談で
กว่าจะทำหนึ่งดาวขึ้นห้าดาวนี่น่าจะลำบากพอสมควรเลยนะเนี่ยดูจากสภาพแล้วนะครับผมโอ้เสียงหลงเลยเมื่อกี้
強く防衛のためには鍛錬は
โอเค ต้องน่าจะฟาร์มใช้เวลาฟาร์มค่อนข้างนานหลังจากนี้นะครับผมผมก็ต้องขอตัวกลับไปเล่นอีกยาวๆเลยนะครับผมแล้วก็กลับไปทำงานด้วยนะครับ
夜は
คลิปแรกเกี่ยวกับเกม
帰るなら一緒に行ってもいい？
yggdra chronicle ก็วันนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่อย่างผมก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับก็ ผมขอถามท่านผู้ชมหน่อยแล้วกันนะครับผมว่าระหว่างตัวละครที่ผมเลือกมาเนี่ยก็คือซิเวียเธอเก่งแค่ไหนก็บอกผมหน่อยแล้วกันแต่เท่าที่ผมอ่าน
訓練
skill เธอเนี่ยตัด heal นี่คือแม่งโคตรดีเพราะว่าตัวละคร heal เกมนี้แม่งจำเป็นเว้ยแต่แบบถ้าโดนตัด heal ไปนี่คือเละเป็นอีขี้อะบอกให้เลยนะแบบตัด heal ตัดโล่อะแบบแม่งไม่ได้ heal ไม่ได้โล่นี่คือน่าจะน่าจะโหดกว่านี้นะครับผมแล้วก็ ตัวละครอย่างอ่า อิสกาโหดแค่ไหนก็บอกผมหน่อยละกันเพราะผมเป็นมือใหม่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับในเกมนี้มากสักเท่าไหร่นะเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในเกมนี้
商談で前に立つ者として欠かせません。今度のいたずらは何にしよっかな。
ก็ไว้คลิปหน้าเราจะเปิดใครดีก็เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวไปฟาร์มเพชรก่อนอีกยาวๆเลยนะครับผมน่าจะหายอีกไปยาวเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้ยังมีอะไรให้ผมทำอีกมากมายเลยนะครับผม
あ、部室を猫まみれにしちゃおっかな。君、もしかして今の話聞いてた？
ถึงก็ว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
みんなには内緒だよ。
ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ